หมูครับหมูย่าง ย่างไว้นำยกไปนำครับเพราะว่าขันไม่ยกไปได้เนี่ย มันสิใหม่ นะครับใหม่สูงจักหน้อย นะครับตอนนี้กลิ่นหอมกำลังโชยมาเลยพี่น้องอุ้ย หมูนะครับ หมูเนื้อแดงนะครับแต่ว่ามี ติดมันหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำมันมันก็เลยหยด โอ้ยนี่ กำลังเหลืองงามครับพี่น้อง ย่างหมูแล้วก็สิตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นี่ครับ พริกดูพี่น้องพริกดู วิธีย่างหมู อย่าไปว่างแซ่ได้เผือนี่ ไฟห่มขึ้นมานี่ดำนะครับ อันนี้กำลังเป็นตะแสบนะครับเอ้ย น้ำมันหยดติ้งติ้งติ้งนะครับหมูก็ เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายนะครับในท้องตลาดบ้านเฮามีครับ ราคาตอนนี้ก็บ่แพงปานใดนะครับ ร้อยกว่าบาทครับ โลนึง กัน กินมาหลายคนก็ซื้อจักครึ่งโลก็พอครับ เจ็ดสิบแปดสิบครับเอามา อย่างนะครับ นี่คือเตาไฟแบบ ประหยัดถ่านนะครับ มันสิเลิกเนี่ยนะ นี่ปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไฟมันแห้งนะครับเพราะ ตักขี้เถ้าใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะตักตักขี้เถ้าก่อน ตักขี้เถ้าใส่นะครับขี้เถ้าใส่ ตักขี้เถ้าใส่ลงไปนะครับ ใส่ขี้เถ้าครับ ใส่ขี้เถ้าเพราะยังครับเพราะว่าบ่ให้ มันไฟลุกแห้งนะครับ วางลงคืนครับ นะครับใส่ขี้เถ้าลงไปแล้วครับ เดี๋ยวจะระยะหนึ่งนะครับ โอ้หอมครับกลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับอาหาร คนกรุงเทพผมมีเวลาได้กินแบบนี้นะครับตื่นเช้ามากก็ต้องไป เฮ็ดงานเหตุการณ์นะครับฝ้าวนะครับส่วนมากจะกินอาหารสำเร็จ แต่คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยนะครับ อยู่กินแบบ พอเพียงนะครับอยากกินหยังกินก็ได้กินนะครับ อยากกินปลากระถือแหถือมองลงหนองครับ อยากกินเห็ดกับเขาปลาหาเห็ดครับ อีสานบ้านเฮา เดี๋ยวจังหน่อยก็สุกนะครับ อืมอันนี้ อี พี หนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมี อี พี สองอีก ตอนตำสมกินข้าวนะครับเดี๋ยวสิ นำมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนนี้ ขั้นตอนการย่างก่อนอืม ไม่ต้องแล่บางนะครับแล่หมู คันเฮาแล่บาง มันสิกรอบครับมันสิกรอบไวโพดนะครับเราต้อง อ่าแล่สีหนาๆจังหน่อย ให้มันค่อยๆสุกไปข้างในนะครับ อย่าไปใจร้อนนะครับ เดี๋ยวผมเผยย่างหมูแล้วก็สิย่างไก่ต่อครับ ไก่แจ่วะ เออนะครับอ่า อี พี นี้ซ้ำนี้ครับ เบิ่งคนย่างครับเบิ่งคนย่าง อืมยิ้มดีครับ